ครับวันนี้เรามารีวิวรถเหล็กนะฮะ ของ Lamborghini สองรุ่นนะครับ ในรุ่นอดีตนะครับ แล้วก็ในรุ่นทันสมัยนะครับ หรือปัจจุบันนั่นเองเนาะ คันแรกนะครับเป็น Lamborghini ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ Miura นะฮะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็น Lamborghini รู้สึกว่าจะเป็นอ่าถ้าผมพูดไม่ผิดแล้วจะเป็น Huracan นะครับ อ่าเรามาดูตัวแรกก่อนนะครับก่อน Miura นะครับ เป็นรถคลาสสิกครับ ในส่วนของ <coughs> อ่าลูกค้าที่ชอบรถคลาสสิกเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ทำงานได้สวยมาก ชอบสะสมรถคลาสสิก Lamborghini นี่ พลาดไม่ได้เลย บั้นท้ายเธอช่างสวยงามมากนะฮะ ตัวนี้เปิดประตูได้ด้วยนะครับ ผมชอบตรงไฟนะครับของรุ่นนี้ จะเป็นแนวคลาสสิกเป็นไฟกลม แต่ว่าทรงตรงนี้จะเป็นดูเหมือนเหี่ยวๆหน่อย ล้อเป็นล้อยางครับ แล้วก็เป็นเหล็กหมดเลยตรงนี้นะ หาคลาสสิกพลาดไม่ได้นะครับวันนี้ Miura นะครับ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ มาอีกแล้วครับ ถ้าผมสะกดไม่ผิดหรืออ่านไม่ผิดเขาจะเรียกว่า Huracan นะ Huracan H U Huracan นะครับ Lamborghini นะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อสามสิบหก ตัวนี้ ไฟนี่ทำออกมาเป็นแบบแบบเหี่ยวอะ สวยมากครับ Lamborghini เนี่ยเขาจะมีเสน่ห์ผมว่ามีเสน่ห์ตรงตรงท้ายเขานะ สวยมาก ดูดิตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบันเนี่ยท้ายเขาจะสวยมากเลยทำได้เป็นเอกลักษณ์มาก ตัวนี้ละเอียดตรงเนี้ย ดูดิดูตัวเครื่องเนี่ยครับ ชัดเจนเลย โอเคพลาดไม่ได้นะครับพลาดไม่ได้ สองคันนี้ Lamborghini